จบละ เอามือหมุน ก็หลุด ขันแน่นล้อก็แน่นเลย จบละ Mission fail ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปของช่อง imatoom ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาตูมอีกแล้วนะครับ วันนี้วันนี้เหมือนจะมีสาระสักนิดนึงนะ ก็จากที่เห็นนะครับก็คือคลิปล่าสุดอะที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นอะแล้วทีเนี้ยล้อกระเป๋าผมอะมันมันได้อายุขัยของมันละล้อมันเริ่มแตกมันเปื่อยแล้วมันก็แตกนะครับมันมันมันเป็นล้อพลาสติกอะวันนี้นะครับก็ได้ฤกษ์ที่จะซ่อมกระเป๋า ซึ่งก่อนก่อนจะมาซ่อมวันเนี้ยผมเคยลองหาข้อมูลล้อคู่อะสี่ล้อเปลี่ยนแต่ล้ออย่างเดียวนะไม่ได้เปลี่ยนแกนล้อทั้งหมดอะรวมอะประมาณพันสองซึ่งมันก็รู้สึกว่าโอ้โหแพงมากเลยแล้วกระเป๋าเราอะกระเป๋าเราไม่ใช่กระเป๋าราคาแพงนะกระเป๋าเราก็ไม่ได้หลักหมื่นอะกระเป๋าเราก็หลักพันก็เลยแบบเฮ้ยถ้าเราซื้อล้อแล้วเอามาเปลี่ยนเองอะน่าจะคุ้มกว่าไหมอะไรเงี้ยก็เลยลองไป search ล้อดูอ่ากระเป๋าผมมามันจะเป็นลักษณะที่เป็นล้อคู่ตกคู่ละหนึ่งร้อยสี่บาทใน Lazada นะครับ ก็ตีกลมซะคู่ละร้อยแล้วกันแล้วกระเป๋าผมมีสี่ล้อก็สี่คู่ใช่ไหมสี่ร้อยกว่าบาทเองเออแล้วก็เอามาทำเองก็ก็เลยแบบอืมก็มันก็ไม่ได้แพงนี่หว่า เออก็เลยลองสั่งสั่งไปนานเหมือนกันนะกว่าล้อจะมาเพราะว่าน่าจะมาจากจีนเนี่ยแหละก็เดี๋ยวเอามาลองดูว่าจะทำได้ใส่ได้หรือเปล่านะครับใส่ไม่ได้ก็คงยกไปร้านก็พันสองก็มอบไปแต่อย่างน้อยได้ลองทำดูเนาะถ้าทำได้มันก็ดีอ่ะกระเป๋าผมใบเนี้ยอยู่กับผมมาหลายปีแล้วนะไปหลายประเทศละไปลากพื้นเรียบๆอ่ะมันไม่มีปัญหาหรอกเราจะไปเจอส่วนใหญ่ที่เป็นพื้นปูนพื้นยางมะตอยอ่ะพื้นถนนอ่ะที่มันแบบสากๆอ่ะแล้วเวลาลากมันก็คือยังไงก็แตกถึงวันหนึ่งมันก็แตกนะครับมันเป็นธรรมชาติเลยใช้บ่อยเดี๋ยวมาลองดูว่าซ่อมได้หรือเปล่าเนาะล้อเดิมก็ต้องถอดออกเดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับและนี่ก็คือสภาพล้อที่เตรียมจะต้องถอดนะล้อเก่าเนี่ยดูสิมันเปื่อยแบบว่า เปื่อยจะจัด ก็ เราถอดออกไปล้อหนึ่งแล้วนะครับไอตอนถอดมันจะยากหน่อย เพราะว่าเราจะต้องใช้สว่านนี่แหละเจาะ เขาทำแบบฟิกไว้เลย อืมเรียบร้อย ประมาณนี้ แต่ล้อมันก็จะไม่พังหรอกมันจะพังตอนที่ผมทำนี่แหละก็เดี๋ยวเนี่ยถอดให้ครบสี่ล้อก็ใช้ได้ละ เราเอาล้อเดิมเนี่ยออกหมดแล้ว เนาะ มันก็จะเหลือแต่แกนล้อตรงเนี้ยเปลี่ยนทั้งแกนเลยมันไม่น่าจะได้แล้วอะมันไม่ใช่กระเป๋าแพงที่แบบ มันมีอะไรเปลี่ยนเนาะคือเปลี่ยนก็เปลี่ยนแบบทั้งกระเป๋าไปเลยอย่างเงี้ย และนี่ก็คืออะไหล่ล้อที่ซื้อมาไอตัวยาง เหลืองๆ แปดเส้นหกสิบเก้าบาทก็พอดีกับจำนวนล้อเรานะล้อล้อเรามีทั้งหมดสี่คู่ก็แปดเส้นพอดี ลองใส่แล้วใส่ได้แบบมันจะได้ช่วยให้ล้อเราไม่ไม่พังเร็วอ่ะเวลาเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแค่ยางไอ้ที่ของผมมันพังคือล้อพลาสติกมันแตกเนาะมันเดินบ่อย เอาเนี่ยคุมอ่ะได้ จริงๆมันมีน้ำมันเครื่องจริงๆมันควรจะใช้จาระบีนะแต่ว่าผมใช้น้ำมันเครื่องแล้วกัน เวลาเข้าศูนย์รถอะไรเงี้ยเขาก็จะคืนน้ำมันเครื่องเรามาส่วนหนึ่งใช่ไหมน้ำมันเครื่องที่เขาเติมไม่หมดอ่ะก็เอามาทาตาม รูพวกเนี้ยสักหน่อย ขันแล้วล้อมันแน่นเลยว่ะ จบละ เอามือหมุน ก็หลุด ขันแน่นล้อก็แน่นเลย จบละ mission fail ตอนแรกก็ ถอดใจละมันใส่ได้นี่หว่า ผมก็ว่าละ มันมีอะไร คือไอ้หนึ่งถุงเนี่ยดูดีๆนะ มัน ให้ตัวแกนมาสองอัน เออแต่ผมก็ไม่ได้เอะใจหรอกคือมันก็เกือบจะเท่าๆกันใช่ป่ะและไอ้อันที่ผมใส่อันแรกอ่ะผมเอาดันเอาอันสั้นใส่เว้ยพอใส่ไปมันก็ยืดออกมาไม่ไม่พ้นอ่ะมันกลายเป็นเป็นหนีบล้อแบบเอ๊ะทำไมมันให้มาสองอันมันพอลองเอามาเทียบมาดูดีๆอ่ะ มันจะมีอันหนึ่งอ่ะยาวกว่านิดนึง ซึ่งมันก็คืออีกนิดนึงที่มันขาดนั่นแหละก็เลยลองเปลี่ยนดูแล้วก็แหวนไม่ต้องใส่เลย ก็ปรากฏว่าเออใส่ได้เลยเว้ยขันจนแน่นแล้วล้อก็ไม่ไม่หนีบกันอ่ะ อืม ก็แบบอ๋อแล้วก็เฮ้ยทำไมเขาให้เกินมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ใช่เว้ย มันมีแบบยาว ใส่ครบสี่ล้อละ ลื่นปื๊ดทุกล้อ อืมแต่ทีเนี้ยมันจะต้องมีล้อเสริม ก็คือตัวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันคิดว่าเดี๋ยวใช้ใช้ไปเดี๋ยวมันก็จะสึกแล้วมันก็จะเปื่อยแตกไปอีกเวลาซื้อ มันก็จะมี diameter ของล้อด้วยนะต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่าไอ้ล้อที่เราซื้อมาเนี่ยมันมีไดเล็กไดใหญ่ด้วยนะดูให้ดีล้อครอบก็เหมือนกันดูง่ายๆไปดูล้อเก่าที่เราจะถอดว่า diameter มันเท่าไหร่นะครับก็ซื้อมา ชุดล้อหนึ่งก็คู่หนึ่งละใส่ให้มันครบ มันมีสีให้เลือกเยอะมากเลยนะ แต่ว่าเอาสีเหลืองแล้วกันให้มันแบบดูโดดเด่นชัดเจน เวลาลงจากสนามบินอ่ะ มันจะมีตอนที่เราไปรับกระเป๋าอ่ะเห็นแบบชัดเจนแล้วว่าล้อเหลือง ตอนนี้มันมีแม็กอย่าลืมใส่นะ ใส่เข้าไปที่ตรงขอบล้ออ่ะ เออ นี่เขามีมาให้ด้วย ก็นี่เรียบร้อยนะครับ ใส่ยางแล้วก็ใส่แม็กให้มัน ตัวแม็กนี่จะใส่ยากเลย ต้องดันแรงๆ อืม ทีนี้ก็คืออยู่กับว่ามันจะไปหลุดระหว่างทางหรือเปล่าเนาะ เฮ้ยมันมีตั้งสี่ล้อมันต้องได้มั้งแหละใช่ไหมกำลังคิดอยู่นะครับว่าตัวประแจ L ที่เขาแถมมาให้เยอะๆคือล้อคู่หนึ่งเขาก็แถมมาสองอันใช่ไหมครับ มันจะเป็นตัวล็อกด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็นตัวขัน ผมว่านะ ถ้าเอา safe safe เลยอ่ะอาจจะต้องเอาติดไว้ในกระเป๋าสักสองอันผมว่าเผื่อหลุดระหว่างทางจะได้ขันได้นะครับ มันมันไว้ใจไม่ได้พวกนี้ ถึงแม้เราจะขันแน่นแล้วก็ตามนะโหไม่งั้นจะลำบากหนังชีวิตเลยวันถ้าเกิดสมมุติว่าหลุดระหว่างทางยิ่งทริปไหนที่มันเดินทางบ่อยๆไกลๆเรียบร้อย เสียงเงียบด้วยรับชมจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดซับให้กับช่อง imatoom ด้วยนะครับ หรือเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยครับ อยากคุยด้วย